ครับผมคุยแบบเซียนบอลนะผม
เซียนเซียน อันนี้เราเป็นเซียนการ์ดโปเกมอน
ทีเด็ดฟุตโนวาเก้าเก้าเก้าครับ
ใช่ครับ ผมก็ยังมองจากการที่คุยกันหมดเนี่ย ผมยังมองว่าตัวดาร์กไลท์ได้เปรียบ
ครับผม
ใช่ แต่ผมก็จะเชียร์มวยรอง
เชียร์มวยรองครับผมเป็นคนผมชอบผมเชียร์เจเจครับผม
ดีมากครับ
ผมอยากให้น้องขึ้นไปอยู่บนยอดดอยฮะ
อืม แต่ผมก็ยังแบบโหเชียร์นี่เลยครับคือตอนแรกเนี่ยผมเริ่มถอดใจนะว่าผมจะเล่นไม่เล่นมันตึกใน meta นี้แต่พอ
อืม อ่า ครับผม
เค เจ็ดแปดเก้า พามาถึงได้ตรงถึงตรงนี้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนใจ
ใช่ครับ อยากไปขอลอก list ลอก list
ใช่ครับ น่าจะก๊อปปี้กันเลย
ใช่เลย copy paste copy paste มาเล่นมากไปมา
ใช่ใช่แต่ว่า หลาย ๆ หลาย ๆ ยุคหลายสมัยเนี่ยผมก็
copy paste เขามาเยอะแล้ว แต่แต่ก็ไม่ได้ดี
copy paste copy paste จานเคเนี่ยมาสองสอง season แล้ว
อ่า
เพราะว่าผมก๊อปปี้แกเพราะว่าแกเล่นมังตึกไง
อ่า
ผมก็เลยก๊อปปี้แกมาเล่น
ครับผม
และรอบนี้ผมก็จะก๊อปปี้แกอีก
ครับผมมังกรตึกอีก
อืม
อืม
ยิ่งถ้าเขาเป็นแชมป์เรายิ่งควรก๊อปปี้
ใช่แล้วใช่ใช่ถ้าวันนี้เขาเป็นแชมป์ผมก๊อปปี้อีกนะครับ
ใช่ครับผม อ่าผม
และไม่มีใครแก้เราด้วยนะ
อ้าวโหคุณพีรพัฒน์ผมเชียร์แขกครับผม
อุ้ยอุ้ยขึ้นมาเลยโอ้อันนี้คือจอเต็มเลยเหรอวันนี้ อันนี้คือ
โอ
โอ้โหทำไมรอบนี้จอเต็มฮะ
้
เฮ้ยจอเต็มเลยเหรอ
เฮ้ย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 โอ้โห ไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ไม่ต้องถ่ายหน้าแล้วเหรอ
เอ้ย แต่อย่างนี้ก็เห็นการ์ดชัดดีนะครับผมรอบนี้
เออ
อืม
เอาละจังหวะนี้ยังไงนะครับ มาบ
อ่า เมื่อกี้คุณพิรพัฒน์บอกผมเชียร์แขกนะครับผมเอาละครับผม
อื
ร้านไหนบอกด้วยครับผม
ม
แล้วก็คุณปริญญาเมื่อกี้บอกว่าลุงโคล่าไม่อ่านแชทเลยงอนครับผม
เอาลุงโคล่าไม่อ่านแชทเหรอครับ
อืม
ปล่อยลุงไปเลยครับ
เน็ตไม่ค่อยดี
ครับผมแล้วคุณปริญญาบอกว่าอยากอยู่ด้วยซื้อต้นเขียวมาแล้ว
เอาละครับเจ้ามาแล้วเมื่อกี้นะครับที่ผ่านไปนะครับ ผ่านในกล้องนะครับ เมื่อกี้นะครับ มีคุณนี่ไง ไปแล้วเดินผ่านไปเรียบร้อย
อ่าครับผม
โอเค มาส่งไม้ส่งไม้
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณฟุโนวามิสเตอร์สโนแลกนะครับผมที่อยู่กันกับพวกเราจนจบอย่างนี้
อ่า
แล้วเดี๋ยวอยู่ด้วยกันครับไม่ต้องหนีไปไหนครับผมเดี๋ยวคุณปู่ก็อยู่แถวนี้แหละ แต่เสียงอาจจะลอยๆออกมานิดนึงไปหาเก้าอี้มากันได้เลยครับผม
อ่า
เสียงแบบวิญญาณ
ครับผมเพราะว่า
ยังอยู่บูธอยู่บูธเหมือนกอบบอกกัน
ต้องบอกว่าสองคนนี้ก็คือเข้มจริง ๆ
ใช่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องเจเจเอง หรือว่าน้องเคเคเอง
<laughs> ต้องเคเค
ทำไมแกเป็นเก่งๆไป
เคเจ็ดแปดเก้า
อ๋ออ๋อเป็นเป็น
เคเจ็ดแปด
เออ
คุณ เค เจ็ดแปดเก้าเหมือนที่ผมคุยกับฟุโนวาไว้นะฮะว่าคุณ
เออ
เค เจ็ดแปดเก้า นี่คือที่สุดของซันแอนมูนแล้ว
อ๋
อืม
วันนี้เขาจะเป็นที่สุดของพระสุธามหายุทธอีกหรือเปล่า
อ อ่า
ถูก
อ่า
เชิญฮะเชิญฮะ
เพราะว่า
เพราะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนเขาเคยเล่นอ่าที่จะเป็น tag team
ครับ
นะเป็น tag team ตัวนั้น
ใช่
ใช่ ตอนนั้นเขาได้เป็นนิมเฟียซาไนท์
อ่าเนมเพียซาไนท์
ใช่
ใช
ใช่ตอนนั้นผมจำได้อยู่ในอยู่ในแมตช์นั้นพอดี
่ วันนี้เจเจมากับ deck อะไรครับปู่ครับ
ดาร์กไลครับ
เฮ้ยโอ้โห คือมันเป็นตัวใหม่ของพระสุธามหายุทธแต่มันก็ถือว่าเป็น out of meta นะ
อ่าเพราะว่าปกติตัวมืดเนี่ยมันจะเป็นตัวอ่าที่
ครับผม
ไดเกนคิ
เก็บอ่าไดเกนคีตัวนั้นน่ะ
ครับ
เออ
จะเป็นตัว meta นะครับ
ใช่ น้องเข้ามาในสไตล์มาตาโดกัส
คือ ครับ
เบิลจี้
โอ้แล้วเขามาถึงขนาดรอบชิงชนะเลิศนะ
ครับ
อื
โอ้แล้วคุณเคอ่ะ
คุณเคก็มากับมังตึกนะครับ
เออมันก็
มังเตอร์อ่าดิวดาดอน
ซึ่งผมอยากบอกว่าเท่าที่ผมไปลองออง
อุด
test มาเนี่ย
ครับ
มันแพ้ไดกินคีค่อนข้างเยอะมากเลยนะ
แต่เจเจไม่ได้เล่นไดเคนคีไง
ใช่
อ่าเจเจเล่นเป็นดักไล
เออ
เป็นดักไลน์
ใช่ เพราะมันจะมีเวลาเซตให้กับคุณเคพอสมควร
เล่นเป็นดักไล
ครับ
คือไดเอนคีมันใส่สองจี้แล้วมันก็ตีค่อนข้างแรงแต่ว่าตัวดาร์กไลเนี่ยมันใช้เวลาเซต
ครับ
นานกว่า
set up นะ
แต่ว่าจะตีแรงแบบสุดขีดเหมือนกัน
อ่า
ครับผม
แต่ต้องบอกว่าความแสบของของดักไลของน้องเจเจเนี่ยจริงๆเขามีมาจากโดกัสด้วย
นะครับว่า ใช่ มันทำให้เราเบิ้ลโดนเบิ้ลจี้
นะครับ อ่ายื้อมันยื้อได้ยื้อได้ประมาณหนึ่ง
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับและตอนนี้น่าจะ set up พร้อมแล้วครับฝั่งซ้ายมือของจอเป็นน้องเจเจและฝั่งขวามือของจอเป็นคุณเคเจ็ดแปดเก้าครับ
ครับผม
ครับ
แน่นอน
ซึ่งผมเชื่อเลยนะครับ รอบนี้ ผมก็ยังเชียร์คุณ เค เจ็ดแปดเก้าอยู่ดี
โอ้ลำเอียงมากๆครับผม
ลำเอียงสุดๆแล้วครับ
ครับผม
อ่ะ
ตอนนี้
ครับ
งั้นผมเชียร์เจเจเอ
อ่ะผมเชียร์
ไม่
อ
เจเจด้วยครับผม
ไม่มีใครเชียร์ เคเจ็ดแปดเก้า
เออ
ผมเลย
ไม่ผมเชียร์ทั้งคู่ใครก็ได้
อ่า ใครเป็นแชมป์ก็ได้อ่
รักทั้งคู่ผมรักทั้งคู่
เอ
า
ใช่
อ
เอาละครับแล้วตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับโอ้เจเจเปิดด้วยโคแบทฮะ
โอ้โห นี่ นี่แหละ สุดยอดเลยครับ การที่เปิดด้วย เบิ้ลจี้นะครับ ติดใส่อาเซอุสนี่คือชนะไปแล้วครึ่งทาง
ออกนอกหน้า
โอ้เรียกว่าคลาสสิกสุดๆแต่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูจริงๆอย่างที่ลุงโคล่าบอกฮะ
ครับผม
ครับ
พอมันเป็น part ของ pro player เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดของนักผู้เล่นคือการที่คิดวิเคราะห์แล้วแก้ไขปัญหา
คือการ
ครับผม
อ่า
ไม่ใช่
อ่า
ดีนะดีนะไม่แยกแยะ
แยกแยะ
เกือบไปแล้ว
อ่า
ถ้าออกถ้าออกแยกแยะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปต่อได้เอ
อ่า
อแต่แต่เรายังไม่ทิ้งลายไว้ครับผม
อ่า ครับผม
ครับผม
ให้น้องเขาไปคิดต่อ
อ่า
อ่า
นะฮะ
add ไลน์มาได้เลยครับที่ตาโต้งฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
คนละลาย
พัดไฮไฮเบอร์บอล
ทีเนี้ยเขาพิมพ์ด่ากันคนเดียวละเออครับ
เอาแล้วครับคุณเคจบ
ไฮเบอร์บอลไฮเบอร์บอลไฮเบอร์บอล
turn เลยใช่ไหมฮะ
ใช่จบ turn เลยครับ
เอาแล้วเจเจต้องแก้ไขสถานการณ์
เอาแล้วครับไฮเปอร์บอลมาเอาดาร์กไล
ดักไลน์
อ๋อเรียกว่าเอาตัวตั้งมาก่อน
แสดงว่าบนมือมีพร้อม
เมื่อกี้ตอนเราตะโกนว่าดักไอโคแบทเนี่ยน้องเจเจหันมามองหน้าโคแบทพ่องเลยนะครับผม
ครับ เขาได้ยินเหรอทันทีเออ
ใช่ครับผม ได้
ครับ
เออ
แบบงุนหงิดไอ้เหี้ยร้องเหี้ยอะไรอะไรเงี้ย
คือเอ้ยมันมาพี่ผมก็รู้แหละมันมาเออ
คือตอนนี้เราถ่ายทอดสดพิเศษ
ครับ
ให้กับคุณผู้ชมที่ยังอยู่
ครับผม
เอา
ที่
อ่า
ว่า
สนามด้วยเดี๋ยวผมถ่ายรูปบรรยากาศไว้ให้ดู
ที่อยู่ในสนามด้วยเพราะ
ใช่
โหคนเชียร์กันแบบ
ใช่เพราะจริงๆยังมีคนอยู่นะยังมีคนอยู่นะมีคนดู
ใช่ใช่ใช่มีคน
ใช่
กันอยู่นะ
อยู่ครับ
นักกีฬาที่
เอาเฮ้ยจังหวะนี้แมรี่แมรี่แล้วครับแมรี่แล้ว
ยังเชียร์เพื่อนอยู่ แมรี่เลยแสดงว่ามือเจเจนี่คือแบบ
น่าจะบงอยู่นะใช่น่า
แย่มาก
ใช
จะบงอยู่
่
แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับลองดูว่าน้องเจเจจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง
อุ้ย
โอ
นะครับผม
อันนี้เปิดให้ดูแบบทั้งโต๊ะ
้
อืม
เอาแล้วครับ
ชัดๆเลยครับ
ควิกบอลอีกทีนึงครับ
อ๋อ
ยังไงครับตอนนี้จะต้องได้แต่น้องเจเจติดจี้แล้วนะครับ
เป็นไฮ
อ๋อแต่ว่าลืมไปว่า deck ของน้องเจเจยังมี Dark Patch อยู่
โอ
ใช่ครับ
อ่า
สามารถที่
ผมเป็นดักแพ
้ทิ้ง
ครับผม
ดครับผม
รีบได้ฮะ
ได้
ใช่สามารถที่จะลงอ่าเขาเรียกอะไรตัวโดกัสมาแล้วก็ใช้ Dark Patch แล้วก็สลับขึ้นไปได้แต่นี้
แล้วก็ปิด ability
อ่าเรียกได้ว่าเอาให้อยู่หมัด
ใช่
ครับและตอนนี้เจเจก็เลือกที่หยิบโคแบท
โคแบทอีกตัวหนึ่งครับ
เอาแล้วเร่งแล้วครับตอน
เร่ง
โอ
นี้จังหวะ
แล้วสับ
้
นี้
เปลี่ยนนะครับ
ย
สวิตช์ครับ ฮะโอ้
อ๋อ
อ๋อถอยฟรี
เคลียร์มือ
เพราะว่าใช่เพราะเป็นจี้
ถอยไปถอยกลับ
ไฮเนจีอ่า
ไฮ
พอเข้าใจว่าน้องเขามีโคแบตอยู่ในมืออยู่แล้วอ่
ถอยฟรี อ่า
เขาต้องการเคลียร์มือ
าใช่ตั้งใจเคลียร์มือ
เออแต่ว่าถ้าอย่างนี้เท่ากับว่าโดกัสเราจะขึ้นไปไม่ได้แล้วนะ
ครับ เขาน่าจะไม่ใช่โดการแล้วชั่วโมงนี้
ครับ
อืม
น่าจะซัดเลย
ใช่ทีนี้ต้องรอดูว่าจะยังไงต่อ
อ่าต้องสงสัยน่าจะยอมเสีย
โคแบทตัวนี้
โคแบทตัวนี้นะครับ
มาแล้วฮะโดการ์ดครับ อาจจะมีสวิตช์ครับ Quick Ball ครับทิ้ง
เอาแล้วทิ้งอีก
จี้มืดครับ แล้วก็หยิบอีกหนึ่งตัวครับ
ผมว่าน่าจะเป็นโดการ์ดอีกตัวหนึ่ง
ถูกต้องครับ ต้อง standby สำรองไว้ก่อน
อ่า เผื่อว่าโดนโดนเรียกมา
ไม่ใช่ครับ
ดาร์กไลน์เลยจ้า
หวด อ่า
ดาร์กไลเลยครับ จังหวะนี้
โอ้แต่ต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าใน
ครับ
part ของน้องเจเจเนี่ยพอติดจี้พิเศษเงี้ยแล้วมาเจอดิวลดอนแบบนี้เป็นปัญหาไหมฮะ
เป็นครับ
น่าจะน่าจะหนักหน่วงอยู่นะ
น่าจะนานน่าจะหนักหน่วงอยู่
เออน่าจะหนักหน่วงอยู่
แล้วก็ผ่านเลยครับผม โอ้โห
เอาแล้วครับ ยังไง
คุณเคจะสามารถวิวัฒนาการจาก V เป็น V Star ได้หรือไม่
น่ารักกว่าใช้คำว่าวิวัฒนาการว่ะ
ใช่
อ่าโอ้ยเรียกว่าชื่อเต็ม
<laughs> เออ
และแล้วและแล้วและแล้วยังไง
เออ
เปิดด้วย อ๋อ
ทำคริสตัล
อืม
ทำคิดเต้าแล้ว โอ้โห
Professor ครับ
ทิ้งหมดมือจั่วเจ็ดใบครับ
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
มาแล้วมาแล้ว
ห้า
Hyper Ball
หกเจ็ด
อ
อ๋อพอืได้ Hyper Ball แบบนี้เนี่ยเท่ากับว่ายังสามารถหาเอ่ออาร์เซอุสวีสตาร์แล้วก็กด
ม ถูกต้อง
ใช่
อบีได้อีก
อยาก
ใช่
โอ้
ได้อะไร
แล้วกด
โห
คลิกได้เลย
แล้วกดวีสตาร์มาโวตัวข้างหลังได้อีก
ครับ
อืมเรียกได้ว่ากดต่อเนื่องจริง
อาจจะใช้คำสั่งของบอสกระตุกดาร์กไลน์ที่มีจี้อยู่แล้ว
ใช่
เข้า
อืม
ครับ
มาเพื่อปิดการโจมตี
อ๋อเรียกได้ว่าปลดระยะการทำอ่าปลดระยะทำการของเด็กดักไล
ครับผมปลด
แต่จริงๆ
อ่า
อาวุธ
มันไม่ต้องมันไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวดาร์กไลน์เนี่ยค่อนข้างจะ set board นาน
แต่ก็ประมาทไม่ได้
ใช่ครับผม
เนี่ย
อืม ถ้าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะตีตัวหน้าก่อนแล้วค่อยเก็บเอาบอสมาตีตัวหลังอีกที
อืมแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะสำหรับคนที่อยู่ในฟันนี่ตอนนี้สามสิบหกคนแล้วนะ
อืม ขอบคุณมากจริงๆที่อยู่กันตั้งแต่เช้า
เออยังอยู่ตั้งแต่เช้าเลย
สามร้อยหกสิบล้านคนนะครับ
นะครับเออทุกที
โคตรเยอะฮะ
มาเดอะฮับ นี่เดอะฮับหรือราชมังเนี่ยโทษทีเออ
เอ้ย
เอาละครับ แล้วใช้ Hyper Ball ครับเลือกที่จะทิ้งจี้ต่อสู้กับเทอร์โบจี้ฮะ แล้วก็บอกขอหยิบการ์ดห้าใบเลยแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
อ่า
อ่า
ครับขอ
เดี๋ยวนะมันหยิบได้ห้าใบเหรอฮะโทษที
ไปหยิบ
เอาทิ้งทิ้งเป็น
อ่า
เออ
Professor กับเทอร์โบจี้
ใช่
อ่
นะฮะ
แล้วหยิบการ์ดเจ็ดใบแทนครับ
า
ครับไม่ใช่ฮะวิวัฒนาการแล้วครับเป็น
เพราะว่า เอาแล้ว
อาร์เซอุสวีสตาร์ความสามารถตาเบิร์ดครับ
และ และยังไง และยังไงจะใช้ไหม จะยังใช้เลยไหม บางทีเขาอาจจะยังไม่ใช้ก็ได้นะครับ
จำเป็น จำเป็นไหม
อืม เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะไปยังไงต่อนะฮะ
อ่า
ซึ่งอาร์เซอุสตัวนี้ติดจี้แบบจู่โจมครั้งเดียวไม่ได้
ครับผม
ใช่ใช่
ครับผม
ติดได้แต่หลุด
ติดได้แต่หลุด
อ่า มันเพราะว่ามันไม่มีเทคต้องบอกมันเป็น
อืม
อ่าไม่มีเทค
เป็นตัวมันไม่มีเทค
ไม่มีเทคแต่เป็นดิสโก้แทนได้ไหม
ใช่ฮะก็จะเต้นได้แต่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 เอาโทษทีเออปูไปเรื่อยเลยนะฮะเออ
ตึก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 
อ่า
อยู่กันยาวๆนะสามสิบหกคนสี่สิบสองคนแล้วตอนนี้
ผมเชื่อว่า
อ้าว
สี่สิบสองคนแล้ว
อ้าวหู
ผมเชื่อว่าทั้งสี่สิบสองท่านน่าจะรู้จักเทค
เออ
จังหวะจังหวะเมื่อกี้ที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดที่ขึ้นมาหกคน
คนโอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดา
อ๋อขึ้นมาเยอะ
คน
จริง
ขึ้นเยอะ
ขึ้นคนขึ้นรัว
เข้ามาหกแต่ออกไปแปด
โอ้โห
เออ
ๆอย่าลืมนะผมกดไลค์กดแชร์ดูบอกเพื่อนนะผม final แล้วฮะจะจบแล้ว
ครับ
อ่า
ใช่
แล้ว
สุดท้ายแล้ว
นี่คือแมต
ก็
สุดท้ายแล้ว
ช์สุดท้ายครับ แมตช์
ใช่ชิง
หยุดโลก
ใช่ครับผม
ชนะเลิศครับแล้วก็สุดท้าย
ไม่
โอ้ยดิวลอนดอนโอ้โห
ก็ยังไปถ่ายทอดย้อนหลังได้
โอ้
อ่า
ใช่
กด
ตอนนี้ย้อน
ครับผม
สองตัวโอ้ยติดจี้
หลังได้
YouTube ครับ
หมัด
เมื่อกี้รอบ top four มีดูกันถึงเกือบหกสิบคน
โอ้โห
โอ้โหขึ้นสูง
เออ
มันมัน
ขนาดนั้น
เกือบหกสิบคนใช่ครับผมว่าว่าตอนนี้อาจจะยังไม่รู้กันว่าเป็น
มันจริงมันจริง
final แล้วก็อย่าลืมเรียกเพื่อน
เออ
นี่คือ final แล้วนะครับเราเขียนไว้ที่จอข้างล่างแล้ว
อืม
อืม
ใช่ครับผมอย่าลืมเรียกเพื่อนว่าอ้าว
เออ
คุณคุณตั้มพิมพ์มาสั้นๆ ซี เอฟ โทษทีฮะไม่ได้ขายเสื้อผ้า <laughs> คุณตั้ม
เอฟ ซี เจ็ดแปดเก้าครับผม
อ๋
อ๋
เอ้ย
อ
อ
แหมพิมพ์มา
เนี่ยคุณ
ซี เอฟ แห้งๆผมก็นึกว่าผมไม่ได้ขายเสื้อผ้าคุณตั้ม
เอ้ย
ครับ
คุณนาย
และตอนนี้นะฮะ
เออ
อาร์ พี จี นะครับผม
ผม รอบ final แล้วนะฮะ
โอ้โห และตีนำไปก่อนแล้วหนึ่งหนึ่งไพร
ได้แล้วเนาะ
ไอ้สองไพ่ไม่ใช่หนึ่งไพ่เพราะตีโคแบทนะครับ
เทคเรียบร้อย
อ่า
ยังไม่ได้ take นี่ไง take แล้ว
นี่ไงโอ้ตอนนี้เกมนำแล้วฮะ
เกมนำแล้วครับ แล้วติดจี้พร้อมที่ดิวรันดอนแล้วนะครับ
แล้ว
ตามคอนเซปต์เลยครับผมตั้งได้ก็สำเร็จครับ
ตั้งได้ก็คือมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ
ตั้งได้ก็เสร็จครับผม
ครับผม
เออเออนั่นคนละ
อืม
อืม
ตั้งฮะตั้งบอร์ดดีกว่า
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
<laughs> ไปตั้งบอร์ด
อุ้ย
ดักแผ่น
เออ
โทษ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 
ดักแพดด้วยนะครับ
ครับผมเออ
ดักแผ่นนี้ต้องติดตัวหน้าตัวหลังครับ
ต้องติดตัวหลังเท่านั้น
ตัวหลังเท่านั้น
อ่
ครับ
ครับผม
แล้ว
า
ต่อ
ทำไมน้องเจมาใช้ตำแหน่งนี้ล่ะฮะ
ก็ติดให้กับดักไลที่อยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง
หรือเขาจะติดที่โดการ์ดเลย
อ่ะก็อาจก็ไม่แล้วแต่นะครับ
เอาแล้ว
ไม่ผมคิดว่ามองว่าเขาน่าจะถอยตัวบนนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นไปตีแทนตัวนี้เป็นแค่ตั้งไว้เฉยๆเพื่อไว้ให้ทำหนี
คือใช้จี้ไฮ
ใช่
อ่าใช่
อ่า
จี้ไฮหนี
ครับผม
อ่า
ผมว่าเชื่อว่าตานี้เนี่ย
ใช้จี้ไฮหนี
อ่าติดโดการ์ด
น้อง
อ่า
น้องน่าจะ อีโวเป็นร่างโดกัสที่เป็นใช้อ่าโวไปแล้วด้วย
โบไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
อืม
แสดงว่าเขาสามารถโอ้
อ่าหมดมือ
อ่านี่
ชิโรนะ
หมดมือจั่วแปด
ครับผม
เมื่อสักครู่ตาย
ใช่
จั่วแปด
จั่วแปดนะครับ
โอ้เรียกได้ว่าอันนี้คือชิโรนะ
แจดปัว
ใช่
เออไม่ใช่จั่วแปดเออ
เอาเอาไม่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 เอา
อืม
แหมคุณออกจากป่วยแล้วเออดีนะผมทันเออ
อื ม
เอากล้องตัดมาหาพวกเราด้วย
เฮ้ย
โอ้มีให้
โอ้โห
มีครึ่งหนึ่งด้วย
ด้วยว่ะ
เอ้ย
โอ้
เออมี
เออ
โอ้ที่โปรดิวเซอร์หายไปนานนี่ไม่ใช่อะไรนะไป
กล้องอีกครึ่งด้วย
set up อยู่
ครับผมเออตัดกันใหญ่เลยตอน
อ๋อ
ครับผม
นี้ทีนี้ไม่เห็นมือเจเจแล้วเห็นหน้าพวกเราแทนนะเดี๋ยวรอกันก่อนนะครับผม
จริงๆบอกโปรดิวเซอร์วางกลางจอเลยก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ต้องดูตัวตีแล้ว ครับผมยังไงฮะไปต่อเอาหายไปแล้ว
โปรดิวเซอร์งอนเลย
โปรดิวเซอร์งอนว่ะโปรดิวเซอร์งอนว่ะ
เออ ทัก แม่ง
อ่ะแล้วครับเราใช้ Quick Ball ครับ น่าจะทิ้ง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 
เออ
ทิ้งทิ้ง
จี้ฮะ
เออโอ้ทิ้งเธอไม่ลงโอ้ยโอเค
ทิ้งกันไป
โอ้ย
เนี่ย ขอโทษที
เมื่อกี้
เออ
เออปู่
ปู่นะ
โอ้ยเจ็บเลย
มาเออปู่มาผมก็เออต้องรับปู่อยู่แล้วแหละเออ
เออ เออ
ครับทิ้งตกลงทิ้งจี้มืดนะ
ตัวนี้ที่มืด
อ่าเป็นจี้มืด
แล้วไงต่อครับ Quick Ball ก็
คนฟังบอกทิ้งที่อะไรยังไม่รู้เลยนะ
อาจจะเรียกโคแบทอีกตัวหรือเปล่า
อาจจะจะมีอีกตัวอีกเหรอโอ้
อ๋อเมื่อกี้เขาบอกว่าเสียง
เฮ้ย
ยนี่ไงกบกบ
ภาคมัน drop ไป
มีเก็กโค
อ๋อ
กบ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 
งาซ่อนศาสตร์ damage โอ้มันเงียบกันทั้งฮอเลยฮะตอนนี้
เออโอ้โห
เออ
เออ
ตอนนี้บอกบอกตรงเลยนะฮะว่าตึงมากเลยนะฮะ
ใช่ผมแล้วถ้าสมมติว่าเห็นอย่างที่เมื่อกี้คุณลุงโคล่าบอกก็คือเรามีถ่ายทอดสดข้างในด้วย
ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ คือตอนนี้
ใช่ครับผม
ทุกๆคน เดี๋ยวให้คุณสโนแลกไปเก็บภาพไว้แล้วไปฝากเพื่อนๆแล้วกัน
อ่า
ครับผมผมเก็บคลิป
ก็
เงี้ยว
ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้โหเก็บเป็นคลิปเลยนะฮะ
โอ้เป็นคลิปนะ
เก็บคลิปแล้วฮะเก็บเป็นคลิปเลยครับผม
เออ
ปกติเก็บคลิปเยอะไหมครับ
ก็เก็บเยอะผมปกติจ่ายทั้งพันห้าก็ขอเก็บบ้าง
อ่าโทษทีฮะคลิปอะไรครับเนี่ย
อ๋อโทษ
บ้าบอจริงเชียวพวกคุณเนี่ย
น่าจะซื้อไปถ่ายเอกสาร
อ๋
เออมันคนละคลิป
ครับผมครับผม
อใช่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 
เออ
ครับผมมาดอกันตู่
มาดูกันต่อครับผมเออซิ่งแล้วฮะเก๊กคงฮะ
เอาละฮะ เทคโคงะครับ ความสามารถครับ
ทิ้งจั่วสองครับ
อ๋อเหมือนกับว่าเอามาใช้ในการทิ้งพลังงานแล้วก็รีดจั่ว
ใช่ ใช่
เพื่อที่จะใช้
ครับผม
Dark Line Dark Pad ต่ออีกสักครั้งหนึ่ง
ดักแพดต่อครับผมเป็น
แล้ว
combo
เป็น combo แล้วตัวดักไลเนี่ยกด
อืม
V-Star สามารถหยิบ item ในหลุมสองใบได้นะครับ
ครับผม
ก็คือจะหยิบดักแพดดักแพดได้
โอ้
โอ้ก็คือมาเบิ้ลกันเลย
อ่ะเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเลย
เบิ้ลเลยทีนี้พองั้นปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าจะมีจี้
อืม
ทั้งหมด
ที่แลมอยู่บนสนามได้
ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดสี่จี้
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมันมันเบิ้ลแล้วนะครับตอนนี้
อืม
มีแล้วสามนะครับเพราะนั้นติดอีกแค่จี้เดียวเนี่ยก็สามารถที่จะ น็อกไอ้นี้ได้เลย
ครับ
ตัวเซอุสวีสตาร์
คือ
ใช่
ครับ
ก็เหมือนมีแปด
คือคือตอนนี้ต้องบอกว่าช่วงวันเวลาสองทุ่มเนอะ
อืม
ร้านหลายหลายร้านก็ปิด
ใช่
และในฮอตอนนี้คือสถานการณ์เครียดมาก
อ่า
เงียบ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเราเงียบนี่คือจะเงียบไปหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
แต่ถ้าเราเสียงดังนี่คือได้ยินทั้งฮอเลย
ผม
ใช่ตอนนี้มีแค่เรา
ใช่ครับผม
งั้นเราจะเสียงดังต่อไป
โหวกเวก เออมีแค่เราโหวกเวกไวอย่างเดียวนะฮะแต่ซึ่งท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ
ใช่
เพราะว่าจริงๆผู้เล่นเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเรา
ครับ ได้ยินโว้ยเขา
ใช่
เออ
ตะโกนมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ยิน
วีสตาร์ครับ
แอบเม้นมาอยู่ข้างล่างเออ
ได้ยินได้ยินนะ
เป็นดักไลน์ V Star ฮะและวิวัฒนาการเรียบร้อยครับ
แมน
เป็นดักไลน์ V Star
อ่าแล้วจังหวะ
อ่
อ่าครับ
นี้ผมคิด
า
ผม
ว่าน่าจะเก็บ Dark Patch หรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูนะชี้แล้วนะชี้ใช้อะไรนะ
ชี้แล้วนะครับชี้ว่าใช้แล้วนะครับ อ่าแล้วยังไงต่อ
กดแล้วกดอีกตอนนี้ด้วยด้วยสไตล์ของน้องเจเจทุกคนจะเห็นเป็นแท็กติกแล้วกันฮะ
ครับคุณปตินคุณปติญญาก็ถามว่าอยากรู้จังเลยครับ
น้องเขาจะแอบคิดแอบอะไร
อยากรู้มากๆว่านักแข่งฟังอะไรครับ ระหว่างหมอลำหรือฮิปฮอปฮะ
โอ้โ
โอ
อ
หไม่ฮะ
้
ืม
เป็น อี ดีเอ็ม ฮะจะเห็นน้องเจเจเขาโยกหัวอยู่
ใช่ผม
ผมผมหูหนวกครับตั้งแต่ภาคมาเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงใครเลย
เออคุณวิทยา
อืม
ครับ
ครับผมตอนนี้ห้าสิบคนแล้ว
เอ้ยมาเรื่อยๆนะ
อืม
มา
อุ้ย
มาเรื่อยๆ
เรื่อย
ห้าร้อยล้านคน
นะห้าสิบคนแล้ว ไม่ห้าสิบสี่คนลุง
โอ้เยอะมาก
อ๋อห้าสิบสี่ไอ้เนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ห้าสิบแล้วห้า
ๆห้าสิบ
เออ
สิบแล้ว
สี่แล้วโอ้โหมากันรัวๆครับผม
เออห้าร้อยล้านคนนึกว่าประเทศจีนบ้าบอ
ครับผม
ตอนนี้ต้องต้องแบบมารีบมาดูกันแล้วผมเพราะว่าเป็นรอบ
ครับผม อ่า
ต้องดูว่าช็อตนี้น้องเจเจจะแก้ไข
final เข้มจริง
นี่ไงเขา
ยังไง
ใช่ครับผม
ต้องตีให้ได้ครับเขาต้องตีอาร์เซอุสตัวนี้ให้ตายให้ได้ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
สองร้อยแปดสิบทำยังไงดีครับ
ใช่ครับคือตอนนี้มันถึงแล้วนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันสี่ใบแล้วแปดสามยี่สี่แล้วก็มีระเบิดตั้งต้นหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ยังได้ลุ้นอยู่เพราะว่าจริงๆระยะของอ่าดาร์คไลวีสตาร์
กด V-Star แล้วครับผม
อ่ากดแล้วครับผม
อ๋อมาแล้ว
แน่นอนครับดาร์กไลน์สองใบหนึ่ง
แสดงแสดงว่าแสดง ดับแพทสองใบ
อ่าดาร์กแพดสองใบผมจะบีบดาร์กไลน์ทำไมวู้
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่
อ่
จริงอ่า
าแล้วตีปุ๊บปั๊บ
า
แล้วปึ๊บปึ๊บเข้าไปเลย
ติดที่ไหนเอ่ย
ยังก่อนนะ
ใช้ใบที่หนึ่ง
อ๋อใช้
ใช้ใบเดียว
ครับ
เลย
แล้วก็
ใช้ใบเดียวผมมีใบเดียว
มีใบเดียว
มีใบเดียวอ๋อมีจี้มีใบเดียว
อ๋ออีกใบเก็บไว้ก่อน
ครับผม
แต่น่าจะเข้าระยะแล้วไหมฮะสองร้อยแปดเดี๋ยวลองนับดูอ๋อก็คืออันนี้คือแถมแล้วอัน
เข้าตั้งนานแล้วนะครับ อันนี้
คือครับ
นี้เป็นใบ
แถม
ผมแถมครับผมเป็น
แถมแล้ว
setting เพื่อที่จะล้มยักษ์
ใช่
ลักยักษ์ที่อยู่ข้างหลังครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้คือน้องเขาคิดไปอีก step แล้วคือน็อกอาร์ซิอุสได้เนี่ยแต่จริงๆยังมีลักยักษ์ดิวลาดอน
ใช่ครับผม
อยู่ข้าง
วีแม็กอยู่
ใช่ครับผม
หลัง
ครับผม
ใช่
ตีเลยไหมฮะ
ซึ่งการที่มันจะน็อกยักษ์อุ้ย
ติดอ่าใช้ครับ
อุ้ย
อุ้ย
มีไหม
มีไหมเอ่ยอ่า
คุณเคเคขอดูก่อน
มี
มีอยู่ใบคนด้วยมีอยู่ใบโอ
อ๋อโอเคคุณเคเคบอกโอเคโอเค
้
ก็ได้เออ
เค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 
เออ
มีก็ติดเลยบอกไปเงี้ยอืม
โอเค แล้วยังไงต่อ
มีก็เอามาเลย
ยังไงยังไงฮะ
คือเขาตีตามจี้ของฝั่งเรา
อืม
ฝั่งเราครับ
ครับผม
ลูกละ
สามสิบ
ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบหกสาม
สี่ หก ไม่แต่คูณสิบสอง คูณสองด้วยนะ
โอ้โหแพ้ธาตุ
อ๋อเพราะว่าอ่าไม่ใช่ครับมันจะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นมาตาโดกัส
มาตาโตกัสตัวนั้นน่ะทำให้จี้ในสนาม
ความสามารถ
เบิ้ล
ใช่เบิ้ล
ใช่ฮะ
อืม
ถ้าติดตัวมันเบิ้ลอู้หู
โอ้บอกบอกเลยว่าจุก
ครับผมเบิ้ลรอบก็จุกแน่นอนนะครับผม
แน่นอน
นะ
ครับผม
อันนั้นคือเท่ากับ
เออ
อืม
ว่าที่เรานับที่ตัวมาตาโตกัสอ่ะ มันสอง สี่ หกแล้วก็เจ็ด
เป็นหก
เป็นหก
แปดเก้า ทั้งหมดเก้าใบ
อ่า
เก้าสาม
ยี่สิบเจ็ด
เออ
พอดีคำ
ครับผมตอนนี้
ใช่
แหม
ห้าสิบห้าแล้วนะผมมากันเรื่อยๆ
ห้าสิบห้าคนแล้วเออ
มากันเรื่อยๆครับผม
ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณมาก
อืมขอบคุณทุกคนเลย
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผม
เยอะขนาดนี้แล้วแน่นอนต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ สถานที่ดีๆอย่างนี้ครับ
โอ้โห
Anything for All at the Hub รังสิตทุกสิ่งสรรพที่ The Hub รังสิตครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะเพจ K-Project นะฮะโมเดลและฟิกเกอร์บริหารงานโดยคุณไอด้าแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนขาดการ์ดซิงเกิลโปเกมอนเนี่ยติดต่อคุณไอด้าได้เลย
ได้ครับ แล้วก็งานนี้นะครับจัดโดยร้าน CaptainCards นะครับ ถ้าไม่มีร้าน CaptainCards เนี่ยก็ไม่มีงานแข่งอันนี้แน่นอนนะครับ
ครับผมแล้วจะเล่นการ์ดไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนี้แล้วผมขอบคุณ Cat Kingdom นะครับผมที่จำหน่ายการ์ด accessory ให้เรานะครับผม
ครับผม Ultimate Guard นั่นเอง
อ่าเป็น
ครับผม
เอาละครับ
ตัวแทนเป็นตัวแทนกันเลย
ใช่อ่ะมาดูกันต่อครับผมแล้วอย่างเรียบร้อยแล้วครับ คุณเจเจก็น็อกคุณเคเรียบร้อยแล้วด้วยอาร์เซอุส
โอ้โห คุณเค
วี Star
เปิดเขาเรียกอะไรใส่จี้จู่โจมครั้งเดียวลงไปอีกนะครับ เพิ่ม damage อีก
ยี่สิบ
ยี่สิบ แต่ก็ยังเป็นแค่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ และใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับ ทิ้งการ์ดหมดมือจั่วเจ็ดใบ
โอ้ทิ้งเชือก โอ้ผมชอบปู่ตรงเนี้ยปู่นับ
อืม
damage ให้ครบเลยอืม
เอ อเรียกว่าเรียกว่าละเอียดนะปู่
เออ
ใช่
ครับผม
ปู่นับละเอียดนะ
สารานุกรมโปเกมอนเคลื่อนที่
อ่าอยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมก็สบายเราแล้วครับไม่ต้องทำงาน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยัง ก็ยังขาด damage อยู่
<laughs>
พอสมควร
อืม
ถึงแม้จะติด ตัวเข็มขัดลงไปก็ได้แค่ สองเจ็ด นะครับ ซึ่งดาร์กไลเนี่ย
อ๋อ ยังอยู่ที่เท่าไหร่ฮะดักไล
สองแปดแล้ว
สองแปด
อ๋อ
อืมขาดอีกสิบครับผมว่างจิกุซากุมะครับ
เนอะ
ไม่มีแน่นอน
ไม่มี
ถ้ามีถ้ามีต้องเรียกแล้ว
อ่า
เรียกจัด
ต้องเรียกจัดแล้วถ้ามีต้องเรียก
ต้องเรียกจันแล้วครับ
ไม่
เรียกจัด
จัดแล้ว
ถึงแล้วฮะไม่ถึงแล้วฮะ
ไม่น่าถึงไม่น่าถึงจริง
มีบิ๊กชามซัดแล้วครับ
เอาละครับ ซัดแล้ว
อืม
ฝากไว้ก่อนนะครับที่สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสิบ
นะครับ
อืม
อืมเอาครับผม
แต่ตอนนี้ต้องดูแล้วว่าน้องเจเจเนี่ยดักไลเนี่ยอย่างที่มิสเตอร์โซนอแลกบอกพอเขาติด Big Charm เนี่ยระยะของมันอาจจะยังไม่ถึง
ครับ
แต่ว่านี่มันคูณมาเยอะนะ มันน่าจะหนักหน่วงอยู่
ต้องดูต้องดู
ใช่ผมตอนนี้คือต้องรีบจี้ให้สุดแล้วก็เอาดักไลตัวนี้หนีเอาดักไลอีกตัวตีแทน
อืม อ่าเพราะว่าจุกแล้วตัว
คือ
ใช่
ด้วย
นี้ตัวนี้แน่น
ครับผมจุกแล้วฮะ
ด้วยความสามารถของดิวรันดอนทำให้เราใส่จี้พิเศษตีไม่เข้า
แล้ว
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะนั้นยังไงก็ต้องเอาตัวหลังขึ้นมา
อ๋อ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะว่าตัวนี้ติดจี้พิเศษมืดอยู่
ไปแล้ว
เอาไว้หนี
อ่าเอาไว้หนีหนีฟรี
ใช่ครับผม
โว
อยู่แล้ว
อาโวแล้วครับผม
ครับโวดาร์กไลท์แล้วครับ จังหวะนี้ยังไง ติดจี้เพิ่ม
ต้องติดที่อีกใบหนึ่งต้องติดอยู่แล้วผมในมือมีรอแล้ว
ต้องติดอยู่แล้วแต่ที่ติดตัวไหนอ่าแล้วครับ นับจี้แล้วฮะ
อันนั้น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สามร้อย
ไม่พอ เพราะว่าตอนนี้สาม
สามร้อยเท่านั้นนะครับยังขาดอีก
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วเขาติดอ่า
ขาดอีก
Big Charm ด้วย
ใช่
มันเป็นสามหกแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ครับผม
มันตายยากมากนะครับ ตอนนี้คืออึดถึกทน
แล้วคิดว่าไม่น่ามี Dark Patch แล้วหรือเปล่า
ใช่ไม่น่ามีแล้วนะเพราะใช้ไปสอง
อ่าเดี๋ยวต้องรอดู
แล้วก็เหมือนจะไม่มีที่มืดในสุสานแล้วด้วย
ใช่ครับ
ครับไม่มีตัวดูดแล้ว
น่าจะ น่าจะขุดมาหมดแล้วนะครับ
น่าใช้ความสามารถ
ตอนนี้ติดครับผมติดแน่นอน
เสียบเลยครับ
ติดเลยครับ
หนึ่งใบ
เอาละครับจังหวะนี้แต่ว่า
ผมไม่ใช้ความสามารถใดๆทั้งสิ้น
น็อกไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ทั้งหมดมีกี่ใบครับผมคุณฟุโนวาฮะสายนับเลขครับ
โอ้ยนี่
โอเวอร์เซอร์ครับ
สิบ ตอนนี้มีสิบแล้ว
อืม
สิบแล้ว หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ๋อเพราะว่านับเบิลอ่า
ใช่
ดับเบิลดับเบิล
จากตัวโดกัสด้วย
ดับเบิลแล้วดับเบิลแล้ว
โอ
เบิลเก่งจริงๆครับผมคุณฟุโนวา
้ แม
เจ็ดใบ่จั่วครับ ต้องดูว่าจะได้
เอ
Dark Patch อีกสักใบไหม
เพราะว่าถ้าได้เนี่ยมันจะเข้าพอดีนะ
แต่ว่าจี้ในหลุมไม่มีแล้วนะครับ แต่ว่ามีเข็มขัดนะครับ
อ๋อ
อ่าอีกสามสิบ
ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะ
ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว
ต้องรอดูว่าเข้าระยะไหม
ต้องใช้ ต้องใช้แล้วผมเข็มขัดปัจแจ
ใช่
เออเข็มขัดปัจแจ
อ๋อเข็มขัดปัจแจ
เข็มขัดประแจ
เฮ้ยเข้ากันพอดีเลยว่ะ
เออครบเครื่องครบเครื่องเข็มขัดปัจแจ
<laughs> เอาเครื่อง เครื่องมือช่างพร้อม
เออ เอาแล้วน้องเจเจนับแล้วนะ
เข็มขัดครับติดที่ดักไลตัวหลังถูกต้องครับ
เข็มขัดมาแล้วหนึ่งแล้ว ทีนี้ต้องรอดูว่าน้องเจเจจะไปไหนต่อครับ
ครับผมแล้วคนดูหกสิบท่านนะผมอย่าลืมแชร์นะผม
เขา น้องเจเจน่าจะแข่งเสร็จน่าจะกลับบ้านนะครับ
อย่าลืมเรียกเพื่อนมาดูนะฮะหกสิบท่านที่มา
เอออ๋อไม่ใช่
แล้วถามว่าไปไหนต่อ
ต้องถามไปไหนต่อหมายถึงว่า
อ๋อ อ๋อ
คิดยังไงต่อ
อ๋อ
ครับ
กับเกมเออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเลิกแข่ง
ผมก็ต้องกลับเหมือนกันนะลุงเออบ้าบอใครจะไปอยู่เดอะฮับต่อ
คิดว่านอนนี่
อืม
อ๋อแล้วหนีจริงๆด้วย
หนีครับ
ครับตาม
เอาแล้วครับจังหวะนี้
อ่า
ครับผม
ขาดอีกนิดนึงผมว่า
อืม
ขาดไหมไม่หรือว่ามันมีสามสิบบวกผมไม่มั่นใจว่ามันมีสามสิบบวกไหม
ต้องเดี๋ยวต้องลองนับระยะ
ถ้ามีสามสิบบวกเนี่ยน่าจะตายเลย
สามสิบบวกเนี่ยน่าจะเป็นพวกเรานะฮะ
เออเออ
ครับผม อายุเราเลยฮะ
<laughs> รวม รวมรวมกันเกือบร้อยปีแล้วนะที่อยู่ตรงนี้
เออเกิน
เลยเลยแล้วเลยแล้ว
เออ
เกิน
ใครที่อยู่ในช่องแชทถ้านับแล้วนะพิมพ์มาบอกเราด้วยนะเออบางทีเราก็อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่
เอ้ย เอ้ย เอาละลดเบนซ์นะครับ
อ๋อเลือกที่จะโลโคแบตออก
ไม่ลดไอ้นี่ด้วยนะครับ เอาคิตตันออกนะทับคิตตันแล้วก็
อ๋อ
อืม
เอาโคแบทตัวเองออกด้วยนะครับ
ครับถือว่าเป็นเพลย์ที่ดีเพื่อ
อ้าว
อืม
ลดในการโดน take prize สองใบ
ถ้าหนึ่งคือสามสิบบวกจริงด้วยครับผม
อ่า
ใช่ไหมสามสิบบวกคือตายเลยนะ
สามสิบบวกครับ
ตายเหรอ
ตายครับผมสามร้อยสามร้อยหกสิบพอดี
ตาย
น็อกเลยครับโอ้ย
อ๋อน็อกพอดีจริง โอ
เรียบร้อยครับ อย่างที่บ้อกจริงๆด้วย
ยเข้าระยะจริงๆฮะ
อุ้ยคนลุก
อืมน่าจะ
คือ
รีดจนได้
คือเอาจนอยู่จริงๆ
อืม
ต้องบอกว่าจริงๆ น้องเจเนี่ยเล่นไม่พลาดเลย
ใช่
ใช่ครับผม
miss น้อยจริงๆฮะ
มาทุกอย่างเลย
คุณเคก็เล่นไม่พลาดนะ
ไม่พลาด
ใช่ไม่พลาดเหมือนกันทั้งที่จริงทั้งคู่เล่นไม่พลาดเลย มันอยู่ที่โมเมนตัมจริงๆของนักกีฬา
นี่คือเติมเต็มมากเลยนะไม่มี
ได้ฮะ
ครับผม
ใครเล่น misplay สักจอดเลย
แล้วบอกเลยว่าคู่นี้ผมถือว่าเป็นคู่ที่พรีเมียมจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่เพราะว่าม
นะเป็นคู่ที่พรีเมียมจริง
สีมราคา
ใช่ครับสมราคาจริง
สมราคา อย่างที่ผมบอกแหละว่าที่วิเคราะห์แล้วยังไงคุณเคก็ยังเสียเปรียบอยู่ดีนะครับ เพราะทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาเช่นจี้ basic เป็นหลัก
ครบหมดแล้ว
อืม
ใช่นะครับเพราะว่าตัวมังกรตึกเนี่ยจะป้องกัน
อืม
damage เฉพาะจี้พิเศษเท่านั้นนะครับ
ซึ่งคุณเคจะต้องใช้จี้ถึงสามลูก
ครับผม
ใช่
ทั้งอาซูเองหรือว่ามังกรตึกเอง
ใช่นี่เป็นความช้าของ
ครับ
มังกรตึก
deck ตึก ใช่นะครับ แต่วันนี้เขาก็ทำมาได้ดีขนาดถึงขั้นที่เรียกว่าขึ้นมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ชิง
ครับผม
แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเคการที่ติดลูกโป่งเนี่ยผมก็มองว่าเขาก็ไม่ misplay นะเขาตั้งใจจริงๆเพื่อยืดระยะของดาร์กไลน์ไป
ครับ
เพราะเขาน่าจะนับแล้วแหละ
ใช่ว่ามัน
ว่าการที่จะติดแบบนี้ยากยากจริง
ว่าว่าเกือบถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับยากจริง
แต่มันดันถึงนะครับ
อ่าแล้วครับแล้วคุณเคก็ใช้โปเกเกียร์ สามจุดศูนย์
คีบานะ
เลือกหยิบคิบานะขึ้นมาครับต้องดูเพราะว่าเขามีโอกาสที่จะใส่เบิร์นจี้ได้
อ๋อ ครับ
อืม
นะครับผมแล้วก็สามารถหยิบการ์ดพลังงานพื้นฐานติดที่อาร์เซอุสก่อน
อ่
ใช่
แล้วหลังจากนั้นเขาสามารถหยิบการ์ดอะไรก็ได้ก็คือเขาจะหยิบเป็นเทอร์โบจี้
า ครับ
เพื่อติดจากมือ
แต่นี้ก็ยังก็ยังยากอยู่ดีนะครับ เพราะว่า turn หน้าเนี่ยความแรงของดาร์กไลน์เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับ
ใช่ผมมันยังตีอยู่สามร้อย
มันก็ยังช็อตเต็มอยู่
มันก็
อืม
หกสิบอยู่
ช็อตแบบ
แต่ผมว่าเขาก็มีความจำเป็นที่จะต้องตั้งให้กับมังกรตึก
ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวต้องรอดู
ตานี้เนี่ย แต่จริงๆแล้ว deck ของน้องเนี่ย เจเจ เนี่ยมีจุดอ่อนที่ตัวมาตาโดกัสเลยนะ
ครับ
ถ้ามาตาโดกัสตัวเนี้
น็อก
ล้ม
ยโดนน็อกนี่คือหนักอยู่นะ
นี่คือจบ
ใช่ครับผม
อ่าละครับ และ
อ่า
อ่า
ปัญหาตอนนี้ของคุณเคคือยังไม่สามารถวิวัฒน์และก็วิได้แล้ว
วีวีว่าได้อีกแล้ว
อ๋อเฮ้ยเหมือนกับจะใช้ Hyper Ball ครับ
ใช่ครับวิได้แล้ว
ใช่
เออ
ตอนแรกบอกวิไม่ได้ครับแต่ตอนนี้คุณเคจัดให้
จัดให้เออ
จะให้
ครับผม
ทักมาดีนักนี่แน
นี่แน่
ทักมาดีนัก
่
จุดส่งการนี้คือฝาก damage และแรมจี้ให้กับมังกรตึก
มันฝากไม่ได้แล้วครับ
ครับ
เพราะว่า
อ๋
ยอมแล้วครับผม
ยอมเลยครับ
ยอมครับ
อ
เพราะว่ามันเหลือสองไพ่สุดท้ายแล้วครับ เพราะว่าตานี้ถ้าน็อกไม่ได้ตาหน้าเขาตีกลับตายแน่นอน
ก็คือสวนกลับมาครับ
ใช่ครับผมน้องเจเจเหลือแค่ไพ่เดียว
ใช่
โอ้ย
สองไพ่สองไพ่ ใช่ไหมไพ่เดียวสองไพ่ไพ่
เป็นไพ่เดียวครับ
ไพ่เดียวครับ
เดียว
ผมสามเป็นสองสามครับผมสอง
ไพ่เดียว
เรียบร้อยนะครับโอ
แล้วก็สาม้
โอ้โหเป็นต้องบอกว่าเป็นคู่ที่พรีเมียมจริง
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
ใช่
ๆเป็นคู่ที่
จริง
บีทได้สุดจริงๆสามร้อยหก
พรีเมียมจริง
สุด
สิบพอดีเท่าที่มี
ๆเอาละครับใครที่ดูถูกดาร์กไลน์ไว้นะครับกรุณาไปคิดมา
เออ
โอ้แชมป์วันนี้เป็นดาร์กไลน์ครับผมโอ้
ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ out of meta นะสำหรับเราตอนนี้นะเพราะว่าไม่ได้ยอดฮิตขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าเราคิด ใช่เราคิดถึงไดเคนคีกันหมดนะ ไม่ได้มีใครคิดถึงดาร์กไลน์เลยนะครับ
เมื่อวานอ่ะมันเป็นเอาวันนี้มันเป็น meta แล้วครับ
อ่า
เย้
โอ
เรีย้กว่าสุดยอดจริง
ตาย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 เก่งจริงๆนะเก่งจริงๆนะ
ๆนะครับ
ต้องบอกเลยว่าสุโก้จริง
กระโดด
อ่า
ๆเฮ้ย
เออ
ก็จบลงแล้วนะครับกับสำหรับการแข่งในวันนี้นะครับ
ครับผม
โอ้โห ถือว่าสุดยอดสนุกมาก ๆ นะครับ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า โอ้มันจริง
สมศักดิ์ศรีผู้ชิงชนะเลิศจริงๆ
สม ใช่จริงๆเพราะว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ย
ถูกต้องครับผม
ถ้าน้องเจเจเนี่ยไม่สามารถที่จะน็อกตัวเมื่อกี้ได้เนี่ยเกมมันก็ยังยาวอีก
ขอบคุณไปก่อน
ครับผม
นะ เพราะว่า
ครับ
ทาง
คุณเค
คุณเคก็จะพยายามเล่นต่อได้นะครับแต่อันนี้คือยากจริง
ใช่ ต้องชมว่าเจเจรีดจนสำเร็จ
ๆใช่
ครับผม
ที่ครบสิบใบพอดี
ใช่
ซึ่งมันทำได้ยากมากๆเหมือนกัน
ยากอืม
ครับผม
แล้วแน่นอนนะเกมพรีเมียมแบบนี้น้องๆฮะพลาดไม่ได้เลยนะขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนก็คือ Anything for at all นะฮะ at the Hub Rangsit ทุกสรรพสิ่งที่ The Hub รังสิต
เพจ K-Project ครับโมเดล
นะครับ
and ฟิกเกอร์บริหารงานโดยคุณไอด้าและล่าสุดครับจำหน่ายการ์ดโปเกมอนแบบซิงเกิลแล้ว
ครับผม Cat Kingdom ครับผมตัวแทนจำหน่ายการ
นะครับ
accessory ครับผม
และสุดท้ายนี้นะครับ งานแข่งนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีร้านกัปตันการ์ดนะครับบอกเลยว่าเป็นร้านการ์ดขวัญใจชาวรังสิตเลยนะครับ
ครับผม
และแน่นอนครับเหมือนเดิมเลยครับหลังจากที่มีการแข่งขันกันเรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ
อืม ท่านที่
ยังอยู่กับเรามาจนถึงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้
ถูกต้อง จนถึงตอน
ตอนนี้
ตอนนี้ครับ
นี้
เลย
ผม
นะครับ
ต้องบอกว่าสวิงอยู่ที่ สามสิบ ห้าสิบ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ
ขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณใจมาก
จริงๆใช่
พีคพีคมีหกสิบกว่าด้วย
ใช
อ่าครับผม
อ่า
่ โหหกร้อยล้านคนเลยเหรอเนี่ย
ครับ
มากกว่าประชากร
โอ้
และแน่นอนครับว่าแชมป์วันนี้ได้แชมป์ใหม่เป็นน้องเจเจใช้ดักไล
ชนจีน ที่ ลาย
ยังไงทางฟันนี่ยินดีกับน้องเจเจด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
จริงๆ
ผมขอบคุณจริง
ผม
ที่มาสร้างสีสันให้กับเรา
ถูกต้องครับ
ครับผม
แล้วก็โชว์ศักยภาพของดาร์กไลน์ที่หลายคนมองข้ามออกไม้เต็มที่จริงใช้มดรีดแล้วรีด
ครับ ครับ
รีดอีก
อีก
ครับ
รีดอีกรีดแบบ
รีดอีก
เออ
สุดเลยจริงๆ
รีดจนเนี้ยบเนี้ยบจริงเออ
ก็เดี๋ยวรอชม decklist นะครับของ top สิบหกได้นะครับ
ครับ
ใน เพจของน่าจะเป็นไทย
น่าจะเป็น reporter
ง่าย
โปเกมอนไทยแลนด์
อ่านักคิดอ่า
Reporter ก่อนนะครับน่าจะมีแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจดู
เออใช่น่าจะมีแน่นอน
decklist นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับผม
โอเค หลังจากวันนี้พวกเราสี่คนก็จะลาตรงนี้แล้ว
ใช่แล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ
ครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีงานไหนจะไลฟ์อีกเดี๋ยวเราจะแจ้งข่าวทางเพจฟันนี่
หน้านะครับ
ครับผม
ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะครับ
ไม่ใช่ ครับ
แล้วพวกเราสี่คนรวมไปถึงมีน้องโต๊ดหรือว่าจะมี caster หน้าใหม่เพิ่มเติมเข้ามา
อ่าก็หมุนเวียนกันไปสี่
ก็
ใช่
ใช่ครับผม
ต้องรอรอลุ้นกันต่อ
ตัวยืนอ่า
จะได้ไม่เบื่อพวกเราครับผม
ได้
ครับผม
นะครับ
โอเค
ไว้เดี๋ยวพวกเราจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
ครับผม
ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ